ฮะ
เอาอยู่บ่ไม้
ไม่ได้
ไม้ใส่จอกเจ้า
ใช่ บ่รถเรือ นี่นะคะนี่แม่เพียวเข้ามาในตัวเมืองเลยเด้ออีกขี่ประมาณจักเม็ดถึงจะถึงที่ลานพญานาคพี่
ประมาณอีก2 กิโล
ประมาณ2 โลนะคะอันนี้ตัวเมืองนครนะคะ
ถึงหนองแสงถึงวัด
อ๋อนี่หนองแสงมันบ่ อันนี้คือหนองแสงนะคะจะเข้าตัวเมืองนครแล้ว จะพาไปริมโขงนะคะเนี่ย ขี่รถแบบกระตุกกระตุกเด้อ อันนี้เป็นบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมโขงนะคะแล้วแวกริมโขงเราเลย
แบบนี้เป็นคนยวน
เป็นเด็กที่อยู่ ขี่สักพักก็จะเป็นหอนาฬิกาได้เนี่ยเนาะ
อืม
สักพักก็จะเป็นหอนาฬิกาแล้วก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะที่ว่า หลากหลายขนาด ละแวกนี้เป็นคนยวนหมดเลยบอกพี่
อืม
อันนี้เป็นจวนเนาะ
ว่า
อันนี้เป็นจวนผู้ว่าหลังเก่านะคะ
ผัก พันมาก
มาถึงสถานที่ โอเคอย่างไร ของหลักถนนอีกหลักถนนชมโขงริมโขงค่ะ ส่วนมากจะเป็นร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟเยอะๆแถวนี้เป็นร้านกาแฟแล้วก็ โรงแรมค่ะโรงแรมจะเยอะนะคะจะเยอะมาก บ้านแต่ละหลังสวยค่ะบ้านริมโขงนี่งามขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม
ว่าปัจจุบัน
อันนี้จวนผู้ว่านะคะ ของสมัยปัจจุบันค่ะ สมัครบ้านแถวนี้นะเขานิยมทาสีเหลืองเนาะ เหลืองหมดเลย โค้งสับประสามเม็ดเนาะ โซนเหลืองหมดเลย
ดูดิครับครับ สัพพร
เพราะถนนเลียบโขงส่วนมากมันจะเป็นสถานที่ราชการทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
เป็นสถานที่ราชการทั้งนั้นเลย โซนนี้นะ อันนี้เนี่ยยังอาศัยอยู่บ่หลังนี้นะ
บ้านพักปลัดจังหวัดยังก็ใส่อยู่
เป็นทรงโบราณเนาะก็ทำแบบโบราณ
นี่คือปตท.
อ๋อ
ท่องเที่ยว
แถวนี้นะถ้าไหลเรือไฟนี่จะไปไม่ได้เลยเนาะแน่นเอียดเนาะ โซนนี้นะ
นี่คือ เหล่ากาชาด สำนักงานเหล่ากาชาด
ศูนย์คุณธรรมผู้สูงอายุเนาะตรงนี้นะ โอ้ถ้ามีเฮือนติดนี่แหละคักขนาดเลยตอนแรงๆ4-5 โมงแรงเนาะท่านผู้ชม FC เนาะ
มีนะสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆกัน
บรรยากาศดีเลิศมากเลยดีเลิศประเสริฐศรี วิวดี
มีรถนักท่องเที่ยวมาจากจำปาสัก
แม่นบอก
มันเป็นบ้านพักราชการของผู้พิพากษา
โซนนี้นะ โอ้โซนนี้ทั้งนั้นเลยเนาะ ทั้งแถวทั้งแบบทั้งซอยเลยแบบกรมประสาทของประสาทมิตรก็อยู่ตรงนี้นี่เนาะข้างหน้าเนี่ยเนาะ
บ้านพักบ้านพัก
เออ
ผมไม่ที่ทำงานคือบ้านพัก
นี่แหละอาคารที่มีรูปพุทธเนี่ยได้พัสดุเนี่ยนะ
ตรงนี้นะ
เออ
อ้าว
ติดไฟเฉย
เออร้านเสียบนัวครับ
หลีกรถ สองฝาก เจริญมากค่ะเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลยได้แถวนี้นะ
เป็นคนยวนมาก่อนรวมดีเยอะ
ค้าขาย ค้าขายร้านอาหารค่ะโซนนี้จะเป็นร้านอาหารเยอะค่ะ ร้านอาหารแนวกินร้านกาแฟร้านขายเสื้อผ้านะคะตอนเย็นจะคึกคืนขนาดเป็นบอก
อืม
และนี่คือหอนาฬิกานะคะเนี่ย หอนาฬิกา โซนนี้จะเป็นตอนเย็นๆมาก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะท่านผู้ชมแม่นบอกพี่
อืมอืม
ทั้งแถบเลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแม่พิวมาอีกถ้ามาได้ก็จะมาพามาชมถนนคนเดินค่ะ นครพนม สร้าง วิ่งไปเลยโซนนี้นะ ตึกตัวนี้คือตึกอะไรคะนี่
<coughs> ตรวจคนเข้าเมือง
อ๋อเวลาขึ้นเรือก็ตรงนี้มันบอก
อืม ท่าเทียบเรือการท่องเที่ยว
เทียบเรือการท่องเที่ยวเนาะตรงนี้เนาะ
เรือสำราญฝั่งโน้น ท่าเทียบเรือสำราญแล้วก็ลานพญานาค
เออ นี่ท่าเทียบเรือนะคะนี่เรือสำราญ ดูถนนดูถนนเดี๋ยวหนูดูเอง ก็รถเริ่มเยอะแล้ว หาที่จอดมอเตอร์ไซค์ไปจอด
จอดใกล้ลานพญานาค
อันนี้คือใกล้จะถึงลานพญานาคแล้วนะคะเยอะเด้อ เป็นตลาดโซนนี้ก็จะเป็นตลาด อินโดจีนนะคะอินโดจีนเนอะเนี่ยอินโดจีนค่ะเป็นร้านอาหาร
ดูจีน
สองฝาก จะเบรกก็เบรกเลยเจ้านี่
ดีเลยหมดที่ถอยออกจากปีจ้า
เออ นี่นะคะถึงร้านพญานาคเลยเด้อ
มันไปใกล้ๆเลย
มีคนลำเลยบอก
มีคนรับด้วย เดี๋ยว
<laughs> ไปไปไป
เจ้าเอาหมวกกันน็อกไว้นี่บอก
เอาไว้นี่แหละ
ไปขี่ไปคุณเด้อเดี๋ยวค่อยไปพุทธ
เดี๋ยวหนูจะเอาแต่ขาจัง